เออ
คำเดียวนะคำเดียวนะพี่
อะไร ที่ตังเมโป้งเหรอ
ขอมอบให้พวกมึงทุกตัวยกเว้นพี่ Mayumi
ไอ้เหี้ยตี
เย่
พี่ Mayumi เป็นคนดีอยู่
คนนั่งเล่นโอ คนอยากนั่งเล่นโอโซอย่างกูกูโดนด้วยเหรอนี่
เดี๋ยว
เออกูจะโยน
เฮ้ย แป๊บนึง
มึงออกด้วยอ่ะมึงกูขอโยนมึงออกจากคนคำด่านี้นะคำเดียวเลยนะ
แป๊บนึง ว่า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ใครเข้ามาวะ
คือถ้าไม่รู้ไอพีก็ทำไม่ได้
แล้วไม่มี
โอ้สวัสดีน้องบอย
อ๋อบอยเหรอ ก่อนหน้านี้ประมาณ2 ถึง 3 อาทิตย์วางแผนกันว่าจะร้องเพลงกันสักพัก
อืม
แม่งติดงานวันเกิดของบอสเซรีน่าแม่งไม่ได้ว่างเลยจนเมื่อประมาณ1 อาทิตย์ที่แล้วนัดกันว่าจะร้องเพลงซึ่งผมก็ร้องเพลงอัดเสร็จเรียบร้อยส่งให้พี่เขาสรุปพี่เขาไม่ได้ตัดเพราะเขาไม่ว่างเมื่อคืนม่วนซืนอ่ะผมก็เลยช่างแม่งตัดเองแม่งเลย
เยี่ยม <laughs> เยี่ยม
แล้ววันนี้คือวันเกิดเขาเว้ยพี่นัด 2 ทุ่มคือส่งผมส่งแล้วคือเมื่อวานผมส่งคลิปให้ผู้จัดการเขาเรียบร้อยคือตั้งใจตัด ตั้งใจเผาก็เผาว่ากูรีบแบบกูด่วนแล้วได้แค่เนี้ย ส่งให้ผู้จัดการเขาแม่งเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวบอกเขาในไลฟ์นะเดี๋ยวบอกเขาเขาเปิดในไลฟ์นะ เนี่ย
บอย
ไม่ว่างเลยพี่แม่งด่วนชิบหายเลย
อะไร
งานเผาก็ต้องส่งอะนะ
คิดไงกับโอตาที่บ้ายูทูบเบอร์ไอ้
ต้องส่งอ่ะมันด่วน
บ้า VTuber ขนาดทิ้งพวกเราไปเลยวะเหี้ย
อะไรนะ
อะ
ยูทูบเบอร์จะทิ้งพวกกูไปเลยวะ
ยังไงดีอะ จะพูดยังไงดีอะ
อะไร VTuber วะ
คอนเทนต์มันเยอะพี่คอนเทนต์มันเยอะ
คอนเทนต์มึง
อะไร VTuber นะ
คอนเทนต์มึงเยอะหรือมึงตั้งใจทิ้งพวกกูไอ้สัตว์เดือนนึงจะมาโผล่หน้ามาทีนึงใช่ไหมทุกคน
ไม่ได้ผมว่า
อะไร VTuber
วีวีวี
ผมโผล่ทุกอาทิตย์ผมโผล่ทุกอาทิตย์
อะไร VTuber วะ
นี่ไงมันติดอยู่เนี่ยมันหนึ่งอาทิตย์โผล่หน้ามากูทีหนึ่งกูว่าเลยกูว่า Discord ตอนนู้นนะบอกว่ามันเข้าทุกวันน่ะ
เดี๋ยวนะพี่เบลพี่เบลพี่เบล
โอ้ VTuber
ว่า
พี่
พี่เบลพี่เบลเงียบแป๊บนึงนะ
ไม่เข้าทุกวันได้ไงพี่ดิสนูนแม่งออนไลน์กัน 24 ชั่วโมงอะ
เฮ้ยพวกมึงอะเงียบแป๊บนึงนะ พวก มึง
ว้าว
พวกมึงเงียบแป๊บนึงนะ อ่ะขอถามหน่อยนะไอ้บอยบอย มึงคือใครวะ
เอ้า
เออเว้ยเออว่ะไม่เคยได้ยินชื่อบอยเลยเออว่ะ
<laughs>
ไอ้ที่ตัดโมไอ้สัตว์
โอ้โจทย์ได้แล้ว
ไม่ เลย
ผมไม่ค่อยเข้ามาไม่มีใครรู้จักจะไม่แปลกเลยผมไม่ค่อยเข้ามาเลยเนี่ย
ตัวแกอะไรชื่อก็จุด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 อ่ะใครจะรู้
ไม่บอยมึงคือมึงอะกูอะไม่เคยเข้าพร้อมกันเลยเว้ยกูเลยไม่รู้มึงคือใคร
บอด บอด
บอยถามจริง มึงกับกูเนี่ยเคยเล่น Call of Duty ด้วยกันไหม
น่าจะไม่เคยเอ้หรือเคยวะ
โอเค
เฮ้ยถ้าเกิด
ไม่รู้อะจำได้ว่าเคยมียิมกับอีกคนนึงอะใครไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่ผมกับไอ้ยิ้มไล่ตบ5
กู
คนน่ะอันนั้นเคย
ไม่ใช่เล่นตบห้าคนคือมีไอยิม
อ๋อ
แล้วก็มีไอยิมอะอยู่คนละทีมอ่ะ หรือไม่ก็อยู่ทีมเดียวกันอะเคยเล่น Call of Duty ด้วยกันอะเล่นกันอะหลายๆคนมีใครบ้างว่าไอ
กู
เงินมี
กูมี
พี่เบ
ถ้าเกิดมัน
กู
ลเออ
มีเหตุการณ์แบบผมกับไอ้ยิมอะไล่ตบพวกพี่อะอันนั้นคือใช่เลย
เออเออ
แสดงว่ามึงแล้วแหละรู้จักกันละ